สำหรับในการแสดงชุดถัดไปนะครับ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในชื่อชุดการแสดงโคกพนมดีนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงที่มีแรงบันดาลใจมาจากข้อมูลทางโบราณคดีนะครับ ที่เกี่ยวกับชาวโคกพนมดีตำบลท่าข้ามนะครับอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งเราพบว่านะครับชุมชนโคกพนมดีเนี่ยมีการก่อเกิดอารยธรรมโบราณนะครับ เมื่อ 4,000 ปีก่อนพุทธศักราชนะครับ โดยมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยนั้นเนี่ยจะเริ่มตั้งถิ่นฐานที่ใกล้กับทะเลนะครับ มีลักษณะป่าชายเลน จึงทำให้คนกลุ่มนี้นะครับดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์และจับสัตว์น้ำเป็นอาหาร เนื่องจากพบหลักฐานเป็นชิ้นส่วนกระดูกสัตว์บกและสัตว์น้ำจำนวนมาก มีประเพณีฝังศพเป็นแบบแผนนะครับ และก็มีการทำภาชนะดินเผาหลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ การแสดงชุดนี้นะครับได้นำเรื่องราวของชุมชนโคกพนมดีในอดีต มานำเสนอในรูปแบบของการเต้นร่วมสมัยผสมกับการเล่าเรื่องแบบละคร เพื่อเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของชุมชนชาวโคกพนมดีนะครับ
ขอเชิญทุกท่านนะคะ รับชมรับฟังการแสดง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกับชุดการแสดงโคกพนมดีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
กันเหรอครับ เมื่อคืนก็ กี่โมงครับเนี่ย สองเวทีด้วย พี่อยู่ไหนเมื่อวานที่ว่าไลฟ์ไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีแผนสำรองให้ แก้ไปอีกเพจหนึ่งใช่ไหม เฮ้ยแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันแปลกนะมันต้องไป custom ไม่อันนี้คือวิธีที่ถ้าเกิดเราไลฟ์เฟซบุ๊กไลฟ์ไม่ได้ต้องไป custom แล้วก็ก๊อปสองไป สองภาค ปกติมันได้เลย ใช่ครับ แต่ custom แทนใช่เปลี่ยนจากเฟซเป็น custom แต่เรื่องซ้อนเนี่ยผมงงนะ แต่กองงาน คณะวิทย์เขาทำได้ มีตะกรวด มีจรวด ผมก็งง ผมไม่ได้ทำแต่ว่าเป็นคณะทีมงานคณะเขาทำ เขาใช้มือถือแบบง่ายๆด้วย เดี๋ยวผมต้องกลับไปลองใหม่ ระบบมันไม่ได้ไง เดี๋ยวผมลองแต่ผมว่า เพราะว่าไอ้คนที่เขาทำได้เขาก็ยืน ผมว่าเขาทำได้เพราะว่าผมเห็นเขาทำได้ เอาทำชัวร์เลยเหรอพี่ เขานั่นแหละที่เขาคอมาหาผมไงผมก็แบบโอ้โห ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเสียงปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ เด็กๆถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะ ช่วยกันถอดค่ะลูก ถอดเลยค่ะไม่ต้องลงค่ะหนูถอดไว้เลย
ดู
ถอดแล้วโยนไว้ค่ะลูก
ดูเป็นการแสดงที่มีมนต์ขลังนะครับดูเป็นการแสดงแปลกตาอีกแบบหนึ่งซึ่งผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่ ใช่ค่ะดิฉันไม่เคยเห็นดิฉันมายืนข้างๆเวทีแล้วก็ชื่นชมเด็กๆทุกคนเลยรวมทั้งผู้สร้างสรรค์ผลงานด้วย
ใช่ครับซึ่งเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่ว่าการที่เราได้มาทำงานพิธีกรในงานศิลปวัฒนธรรมอุดมศึกษาครั้งนี้นะครับก็ทำให้เรารู้จัก ประวัติต่างๆรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีรู้จักศิลปวัฒนธรรมต่างๆเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะเอาจริงๆตั้งใจเลยว่าปีหน้า
ปีหน้าที่พระนคร
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครดิฉันอยากจะไปดูนะคะในฐานะผู้ชมบ้างนะคะ
พระนครใช่ครับ
พร้อมนะคะลูกช่างภาพพร้อมค่ะ
มากล้องนี้ก่อนนะครับ